สวัสดีครับวันนี้พบกับเซลตั้มนะครับวันนี้จะพามาชมรถ Honda xadv เจ็ดห้าศูนย์ นะครับปี สองพันยี่สิบ สีแดงนะครับ คันนี้สภาพสวยนะครับแต่งหล่อมาเลยนะครับมีชิวหน้าแต่งนะฮะชุดสายถักจากเฮลนะครับคันนี้และก็มีท่อแต่ง Akrapovic นะครับ นะครับคันนี้สภาพสวยนะครับรถเลขไมล์แค่เพียง หนึ่งหมื่น กว่าโลเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันนะครับคันนี้นี่เลยนะครับใครสนใจคันนี้นะฮะราคาคันนี้อยู่ที่ราคา สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ติดต่อเซลตั้มนะครับอยู่ที่ ศูนย์ หก สาม ห้า หก ห้า สาม ห้า สี่ ห้า นะครับเดี๋ยวเราฟังเสียงนะครับ ใครสนใจคันนี้นะครับก็ติดต่อมาได้เลยนะครับที่เซลตั้มนะครับ ศูนย์ หก สาม ห้า หก ห้า สาม ห้า สี่ ห้า นะครับหรือแอดไลน์มาได้เลยนะครับ